มาดูในเรื่องของ การงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานจะได้งานทำไหมดูซิในเรื่องของการหางานไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่กำลังจะมีเข้ามาเหมือนกันนะครับสิ่งที่เข้ามามันเกิดความกังวลว่าคุณมีศักยภาพพอหรือเปล่ามันกังวลตัวเองจนเกินไปหรือไม่เนี่ยต้องดูให้ดีเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นความเครียดสะสมนะในเรื่องของความกังวลใจที่บังเกิดขึ้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการรักษาจิตรักษาใจไพ่คือเป็นแพทย์เลยนะการดูแลจิตใจตัวเองนี่แหละเป็นหลักสำคัญการที่เราต้องสร้างพลังใจในตัวคุณเองมั่นใจให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะช่วยทำให้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการได้งานทำเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันไพ่แนะนำอะไรไหมดูซิไพ่ขึ้นว่าต้องพักผ่อนจิตใจไพ่คือเป็นเล่นเกมเลยนะคือมันต้องพักผ่อนจิตใจหน่อยในเรื่องของภาวะจิตใจที่มีในช่วงนี้นะเรามีพลังใจมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ช่วยได้พลังใจที่ได้มากยิ่งขึ้นนะไพ่คือครอบครัวกลับไปหาพ่อหาแม่นะครับอยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนนะครับคนที่เรารักก็จะช่วยในเรื่องการการเยียวยาจิตใจเจอภาวะมรสุมอะไรก็ตามเจอความอบอุ่นเจอพลังใจในครอบครัวก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะอะอย่างไรต่อดูซิไพ่ขึ้นว่าสัตว์เลี้ยงก็ช่วยได้นะอ่ามีน้องหมามีน้องแมวมีสัตว์เลี้ยงที่รักหรือยังไม่มีถ้าเรามีเวลานะครับดูแลน้องก็สามารถนำน้องเข้าบ้านมาได้เพื่อจะสร้างสีสันในบ้านของเรานะครับสร้างความสุขให้กับเราก็ช่วยได้นะแล้วแต่บุคคลถ้าเราเป็นคนรักสัตว์และมีเวลาที่จะเลี้ยง ก็สามารถที่จะเสริมเสริมความสุขในเรื่องของอ่าความสบายใจความสุขใจในแต่ละวันได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ ทำงานประจำหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นไปในเรื่องความเครียดนะครับความเครียดสะสมในเรื่องอความคาดหวังในเรื่องอนาคตของตัวคุณเองนะในสิ่งที่ต้องค่อยๆรักษาตัวเองเนี่ยรักษาตัวเองนี่มันหมายถึงว่าการดูตัวเองว่าเราควรจะเสริมทักษะควรทำอย่างไรในการจัดการในการแก้ไขปัญหาที่มันบังเกิดขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเองจะหาทางอย่างไรแล้วก็ต้องมีคนให้คำปรึกษาด้วยบางทีการดูด้วยตัวเองเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เห็นนะมันต้องหาคนที่ เขามองเราในอีกมุมนึงอีกด้านนึงนะทำให้เราเกิดการที่จัดการแก้ไขในเรื่องของความเป็นไปของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะในเรื่องของการทำงานต่างๆจะได้เกิดความไม่ผิดพลาดจากการที่โอเคเราดูในเรื่องของการที่เราควรเสริมอย่างไรควรทำอย่างไรลองปรึกษาคนรอบข้างที่ที่เขาไว้ใจที่เราไว้ใจเขาได้เนี่ย มันก็มีการที่เรามีการปรับนะครับในเรื่องของการกระทำต่างๆให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของงานของเรานะครับ ดูซิว่าแล้วสิ่งที่ต้องระวังมีเรื่องอะไรดูซิสิ่งที่ต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นทำอาหารนะคือไม่ใช่ระวังอาหารการกินอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องของทักษะความรู้มากกว่านะในเรื่องของการกระทำต่างๆต้องมีการโฟกัสต้องมีเรื่องของรายละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับการเตรียมความพร้อมการทำอาหารก็ต้องเตรียมนะเตรียมวัตถุดิบเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นอาหารแต่ละชนิดแต่ละจานมันก็ไม่เหมือนกันนั้นต้องเกิดจากการที่เราเรียนรู้เกิดจากการที่เราเสริมทักษะมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้มันเกิดความอร่อยมากขึ้นก็เหมือนงานที่เราทำนี่แหละมันก็ต้องมีความเล็กๆน้อยๆที่เราต้องใส่ใจดูแลให้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆที่ไพ่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับไพ่ขึ้นไปเล่นดนตรีนักเล่นดนตรีก็ต้องใช้ในเรื่องของความรู้ทักษะ ความสามารถไม่ใช่แค่พรสวรรค์นะแต่เป็นเรื่องของพรแสวงด้วยดังนั้นงานที่เราทำอาจจะหนักหน่อยในห้วงช่วงนี้อย่าไปกลัวเป็นกังวลเราสามารถทำได้เชื่อมั่นในความเป็นตัวคุณเองและคุณจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ไพ่ขึ้นไปนอนไม่หลับเนี่ยเป็นความกลัวความกังวลความคิดมากของคุณเองที่มันยังไม่เกิดนะครับดังนั้นสิ่งที่ยังไม่เกิดเรายังสามารถทำมันได้อยู่นะแต่คุณยังคิดว่าคุณทำไม่ได้สักวันหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างนั้นเองเพราะคุณคิดย้ำๆซ้ำๆว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเราต้องคิดว่ามันเป็นไปได้และใช้การลงมือทำใช้ความมั่นใจของคุณเองก็จะสามารถเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานหรือคนที่เบื่องานนี่จะมีโอกาสที่ดีไหมดูซิสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรไพ่คือเป็นชั่งใจเหมือนกันนะมันเหมือนแบบมันยังคิดไม่ตกเหมือนกันในเรื่องของการโยกย้ายนะครับ ถามว่าโอกาสมันมีมาไหมโอกาสมันมีมานะไพ่คือเป็นนางฟ้าเลยนะ แล้วมันจะดีกับเราไหมเนี่ยเนี่ยมันก็ยังเตรียมความพร้อมไม่มากพอนะเพราะว่ามันยังชั่งใจมันยังไม่เกิดความไม่มั่นใจอยู่แล้วก็มันยังมีหลายๆอย่างที่เราเองเนี่ยก็ยังไม่รู้อีกนะครับในเรื่องของการตัดสินใจมันเลยยังตัดสินใจไม่ได้เลยทันทีนะเป็นการวางแผนในปัจจุบันก่อนจัดการปัจจุบันจัดการปัญหาในปัจจุบันเนี่ยให้ดีก่อนจะดีกว่านะครับอ่ะไม่เปลี่ยนแปลงไม่โยกย้ายดีไหมดูซิอ่ามันเป็นการที่เรารอจังหวะเอ้ยมันก็ดีนะเนี่ยเป็นการรอจังหวะที่มันรอสุกงอมก่อนนะรอให้มันเอ่อเห็นผลมากกว่านี้ก่อนรู้เยอะเยอะกว่านี้ก่อนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมันก็ยังเป็นช่องทางที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าโอเคเราจัดการปัญหาปัจจุบันให้เรียบร้อยแล้วและโอกาสมันมีเข้ามาและความสามารถของเราถึงด้วยมีคนรองรับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทำให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นเอ้ยมันก็มีโอกาสนะในเรื่องของการจัดการเรื่องต่างๆให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นในอนาคตดังนั้นในปัจจุบันก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะก็แล้วกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นการเตรียมความพร้อมก็จะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการหาโอกาสนะครับหาโอกาสจากคนรอบข้างเหมือนกันแล้วก็ฝึกฝนนะครับโอกาสมาแล้วก็ฝึกฝนฝึกปรือในเรื่องของความรู้ทักษะต่างๆมันทำให้เราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนะครับ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองเลยว่าคุณจะจัดการอย่างไรทำอย่างไรนะครับเป็นการใช้ความกระตือรือร้นใช้ความกล้าที่จะเอาชนะความกลัวของคุณเองเพื่อจะได้เพชรเม็ดงามเพชรเม็ดโตนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่มันก็ยังมีความกลัวบ้างมีความกังวลบ้างกับความผิดพลาดแต่ความผิดพลาดนี้มันจะมาพร้อมกับการที่ฝึกฝนการกระทำการต่อสู้ก็จะเกิดความสำเร็จจากความรู้ความสามารถของคุณเองนะครับมาดูซิว่าสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นเป็นรูปวัดนะไม่ใช่ว่าต้องหนีไปบวชเข้าวัดเข้าวานะไม่ขนาดนั้นคือไพ่ขึ้นมาสร้างความสบายใจนะครับอยู่ในสถานที่สบายใจทำให้เราคุณคิดงานออกนะครับมันเปิดมันเกิดในเรื่องของไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เกิดจากการที่คุณเองเนี่ยต้องหาคนให้คำปรึกษานะครับในสบายใจเนี่ยมันมาจากคนที่ให้คำปรึกษาด้วยนะครับมันจะเป็นอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นหุ้นส่วนอาจจะเป็นคนรอบข้างเป็นภรรยาเป็นแฟนของเราเป็นพ่อเป็นแม่ของเราถ้าหากเราสบายใจก็ทำให้คุณเนี่ยเอ้ยมันเกิด ความรู้ความเข้าใจตัวเองด้วย แล้วควรแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาอย่างไรที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ อย่างไรต่อไพ่ก็ว่าทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคำปรึกษา ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆที่เรารู้แล้วแหละ แต่บางอย่างก็ต้องรอเวลาที่มันจะสำเร็จ ดังนั้นก็ทำอะไรแล้วบางทีมันสำเร็จเลยในวันสองวัน บางทีมันสำเร็จในเดือนสองเดือน บางทีมันสำเร็จในปีสองปี ดังนั้นคุณก็ต้องรอเหมือนกัน แต่ให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณทำเองในปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้วนะเฮ้ยเราทำเต็มที่สุดความสามารถณสติปัญญาเรามีในปัจจุบันแล้ว และเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน และความรู้ความสามารถสิ่งที่คุณทำมันจะตอบคุณตอบประโยชน์และเกิดความปังได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของสำหรับคนที่จะลงทุนเพิ่มนะครับ ขยายธุรกิจเนี่ยการลงทุนในหุ้นช่วงนี้มัน เป็นจังหวะที่ดีที่ปังหรือเปล่าดูซิ สำหรับคนที่ลงทุนนะครับไพ่ขึ้นว่าเอ้ยมันมีโอกาสมีคนชักนำนะไพ่ขึ้นเป็นแบบครอบครัวที่มันเป็นเหมือนทั้งหุ้นส่วนทั้งคนรอบข้างเหมือนกันนะครับอ่ามันก็มีโอกาสไพ่ขึ้นได้ได้ปลาตัวใหญ่ไม่ได้ผลกำไรที่มันสามารถสร้างขึ้นได้ แต่ก็ระวังความกลัวมากกว่านะครับไพ่ขึ้นมันผูกติดเนี่ยเรามองในเรื่องของเป็นเรื่องของอดีตมากกว่านะครับเรื่องอดีตที่มันมีความกลัวว่ากลัวผิดพลาดกลัวลงทุนแล้วมันเป็นแบบเดิมอะไรแบบนี้มันก็อาจจะกังวลเกินไป แต่ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันสามารถเกิดผลกำไรได้ อย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสที่จะคว้านะจับปลาได้เลยจับปลาได้ทั้งสองมือเลยมานะจับปลาแบบแน่นเลยได้แล้วมีเงินมีทองด้วยโอ้ชัดเจนมากๆก็ถือว่าความรู้ความสามารถคุณไปถึงแล้ว แต่ความคิดความกลัวคุณน่ะมันไปไม่ถึงกับความสำเร็จนั้นมากกว่านะครับอาเซียไม่ลงทุนเป็นอย่างไรไม่ลงทุนไพ่ขึ้นว่ามันเป็นความแบบ นิ่งเฉยนะเพราะไอ้ความกลัวของเรามันครอบงำจิตใจตัวเรา มันก็รู้สึกแบบอิสระรู้สึกไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าความเครียดปัจจุบันของคุณเองเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมันเหมือนเรายก อะไรบางอย่างออกจากอกนะครับแต่ก็ระวังเหมือนกันว่ามันจะเกิดความเสียดายหรือเปล่านะเพราะโอกาสมันมีแต่หากจิตใจคุณมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยโอเคไม่เป็นไรถ้าจิตใจคุณไหวก็แนะนำให้ลงทุนจะได้มีเงินมีทองมีทรัพย์เพิ่มขึ้นนั่นเองก็อยู่ที่ภาวะจิตใจของคุณเองก็แล้วกันนะครับ